ประเด็นร้อน ที่จะมีปัญหากับชีวิตของนายกรัฐมนตรีทางการเมืองหรือไม่ประการใด หลังจากสำนักอิสระนำเสนอว่าคุณชาดาไทยเศรษฐ์ ได้ลงนาม ให้เพิกถอน ที่ดิน ซึ่งเคยเป็นวัดธรรมิการาม สมัยหนึ่งเคยถูกตั้งชื่อว่าเป็น อัลไพน์มิการาม เพราะปัจจุบันเป็นสนามกอล์ฟ และนายกรัฐมนตรีเคยถือหุ้นอยู่ แต่มีการโอนให้คุณแม่ ก่อนจะเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จากบัญชีรายการทรัพย์สิน รายงานระบุว่าคุณชาดาไทยเศรษฐ์ณเวลาที่เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ก่อนจะพ้นหน้าที่3 วัน ได้ลงนามให้เพิกถอนที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์
กลับไปเป็นที่ธรณีสงฆ์
ธรณีสงฆ์ท่านผู้ชม ของคุณยายเนื่อมชำนาญชาติศักดาซึ่งบริจาคให้กับวัดธรรมิการาม เมื่อวานนี้เป็นอันว่าออกมาปฏิเสธ โดยเฉพาะอธิบดีกรมที่ดิน ยืนยันว่า คุณชาดาไม่ได้มีอำนาจตามกฎหมาย ในการที่จะลงนามให้เพิกถอน โดยระบุว่ามันเป็นอำนาจของรองปลัดกระทรวงมหาดไทยตามกลุ่มภารกิจในกรณีนี้ก็คือ
คุณชำนาญวิทย์เตรัตน์ท่านรองปลัดมหาดไทยที่กำกับดูแลในปัจจุบันค่ะ
คุณชำนาญวิทย์เตรัตน์ แต่ก็เป็นไปได้นะว่าคุณชาดาสมัยเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก่อนพ้นวาระ3 วันอาจจะได้มอบนโยบายนะ
เพื่อดำเนินการส่วนที่เกี่ยวข้อง
ทั้งนี้ทั้งนั้น การเซ็นมอบนโยบายอาจจะจริงแต่ ไม่ได้แปลว่ามีอำนาจเซ็นให้มีผลตามกฎหมาย
เพราะว่าอำนาจเซ็นที่มีผลทางกฎหมายเนี่ยจะต้องเป็นอำนาจของรองปลัดมหาดไทยค่ะและท่านก็ยืนยันว่ากรมที่ดินยังไม่ได้รับเอกสารการเพิกถอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนี้จากกระทรวงมหาดไทยนะคะ แล้วก็ท่านรัฐมนตรีคือคุณอนุทินเนี่ยก็ยังไม่ได้มีข้อสั่งการอะไรลงมา
เมื่อวานนี้นักข่าวถามนายกไม่ใช่เหรอน้อง
ใช่ค่ะท่านนายกตอบสั้นๆแค่ว่าทำให้ถูกต้องตามกฎหมายพอ
นายกคะ สนามกอล์ฟท่านนายกรัฐมนตรีชาดาที่เซ็น ถูกกฎหมายนี่คือเรื่องอะไรอ่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชม ถ้าฟังอย่างนี้ คนที่จะเซ็นก็คือรองปลัดกระทรวงมหาดไทยกลุ่มกิจการนี้
คุณชำนาญวิทย์เตรัตน์
ตกลงเซ็นหรือยัง อำนาจตามกฎหมายเป็นอย่างนั้นถูกไหม ขณะที่เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายปลัดมหาดไทย อากสิทธิ์สัมพันธรัตน์ พูดถึงประเด็นนี้ว่าถ้าจะยกเลิก ให้กลับมาเป็นที่ดินธรณีสงฆ์เนี่ย มันต้องส่งเรื่องมาที่รองปลัดชำนาญวิทย์หัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านความมั่นคงภายในวินิจฉัย ซึ่งตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนนั้น นักข่าวก็เลยถามว่าคุณลงนามคุณชาดาชัยเศรษฐ์เนี่ย ลงนามเพิกถอนหรือเปล่า
ท่านปลัดก็เลยบอกว่าคุณชาดาไม่ใช่ผู้ที่จะต้องวินิจฉัยอะไรแต่ข่าวที่ออกมาคือท่านอาจจะให้ข้อเสนอแนะแต่เดี๋ยวรายละเอียดต้องไปดูข้อเท็จจริงอีกครั้งเพราะว่าคุณชาดากำกับดูแลกรมที่ดินในตอนนั้น
ดาท่านไม่ได้เป็นผู้ที่จะต้องเป็นผู้วินิจฉัยอะไรนะฮะแต่ว่าที่ข่าวออกมาก็อาจจะ ท่านอาจจะให้ข้อเสนอแนะอะไรแล้วแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยต้องไปดูในข้อเท็จจริงอีกทีนะ ท่านกำกับดูแลกรมที่ดิน นะฮะตอนนั้นนะคือรัฐมนตรีเนี่ยท่านไม่ได้มี จะต้องเซ็นวินิจฉัยอะไรนะฮะแต่ว่าอาจจะมีข้อพูดคุย สอบถามอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ไม่ได้ มีว่าท่านจะต้องเซ็นเพิกถอนอะไรไม่มี
อย่างท่านรองปลัดเนี่ยฮะการเซ็นของท่านรองปลัดนี่จะเป็นแนวไหนเพิกถอนหรือไม่เพิกถอน
อันนั้นต้องแล้วแต่ท่านก็ต้องอยู่กับท่านจริงๆเลยต้องอยู่กับท่านฮะ เพราะท่านจะต้องเป็นผู้ที่ดำเนินการตามกฎหมายมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปเร่งหรือไม่เร่งเพราะว่าท่านก็รู้ว่าเวลาอยู่แล้วเงื่อนเวลาอยู่แล้วโอ้มันนานมามากแล้วเนี่ย พอมาถึงท่านเนี่ยเร็วเหลือเกินเนี่ยมันก็ต้องเห็นใจท่านด้วยท่านก็ต้องดูให้ละเอียด
ท่านผู้ชม และก็ตามกันดูต่อ ประเด็นตอนนี้คนก็เลยจับตาดูเซ็นหรือไม่เซ็น
อืม
ถูกต้องไหม ในส่วนของรองปลัดมหาดไทยชำนาญวิทย์เตรัตน์เนี่ย ใช่ไหม จะเซ็นเพิกถอน โฉนดที่ดินสนามกอล์ฟปัจจุบัน ให้กลับไปเป็นที่ดินธรณีสงฆ์หรือไม่ประการใด เพราะเคยมีคำวินิจฉัยโดยกฤษฎีการวมถึงศาลก่อนหน้าเนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่ะและถ้าเกิดเซ็น มันจะมีผลย้อนไปถึงนายกไหมเพราะก่อนจะเป็นนายกเนี่ย มีชื่อเป็นผู้ครอบครองอยู่ 30% สนามกอล์ฟอัลไพน์ที่ว่านี้เนี่ยท่านผู้ชม